We'll be rising high above the rising sunset, never gonna be the same. Thunder calling us to outer space, escaping gravity. Escaping gravity.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Unravel สอง part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับผม ก็เมื่อ part ที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าไฟจะไหม้ไปทั่วป่ากันเลยนะครับผม เพียงเพราะกล่องไฟอันเดียวนะครับ กล่องไฟฟ้านะครับ My God เอ้ย What อะไรอะ สั่นอะไรเมื่อกี้ ไม่เข้าใจ โอเค ไม่รู้ว่า part ที่แล้วเสียงดังเกินไปหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเรามากันต่อเลย เฮ้ย โอเค มาหลบนะครับ เด็กสองคนนี้เหมือนจะมาหลบ คือเหมือนหลบไปเรื่อยๆหรอ โอ้ my god เหมือนหลบไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน ไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยหรอ โอเค อ๋อ นี่คือจบด่านนี้แล้ว จบ chapter ที่หกแล้ว ต่อไปก็เข้า chapter เจ็ดใช่ไหม ถ้ามีนะ For the port นะครับ ได้ ได้ไฟเหรอ Fire <laughs> ไฟยง fire อะไรวะ โอเค อ๋อภาพ มาครับ เราต้องมาดูภาพกันอีกรอบหนึ่ง โอเค เฮ้ย ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอเค ด่านที่เราต้องไปอยู่ข้างบนสุดนู่นครับ อืม แล้วไงอ่ะ เฮ้อ แล้วไงอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูภาพก่อนนะครับ โอเค ภาพนะ รู้สึกว่าจะเป็นภาพนกนะครับ สองตัวนะครับ ที่กำลังบินหนีไฟที่กำลังไหม้อยู่ นี่ไง แล้วภาพมันขาดด้วยภาพอันที่สองเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ขาดครับ อันนี้เหมือนพยายามช่วยกันอยู่นะครับ โอเค ในที่สุดก็ช่วยออกมาได้ อ่าฮะ ก็อยู่ด้วยยังอยู่ด้วยกันอยู่ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคน อยากรู้ว่าเราสามารถขึ้นลิฟต์ได้ไหม เราสามารถขึ้นลิฟต์ได้ไหม อยากรู้แค่นั้นแหละ ขึ้นลิฟต์ต่อไปอ่ะ อ่ะ ไม่ได้นะครับ ลิฟต์เหมือนจะสุดอยู่ที่ชั้นสามแค่นั้น โอ้ my god สีแดงอย่างเราก็แบบงงเลยสีแบบเนี้ย โอเค อ๋อ ต้องขึ้นแบบนี้อยู่ดีครับ โอ้ ลิฟต์มันไปไม่ได้ครับ ลิฟต์มันสุดแล้ว โอเค เข้าใจละ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่าจะเปิดด้วยนะ รู้สึกว่าจะเปิดด้วย อืม รู้สึกว่าจะเปิดด้วย อย่าบอกนะเป็น Chalia area ดิ เป็น challenge area โอ้ โอเค อันนี้นะเป็น option โอเค Advanced Challenge นะครับ โอเค อ๋อ Challenge Burning Down the House อ๋อ โอเค ไม่ดีกว่านะครับ เรายังไม่เล่น Challenge พวกนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวไปเล่นตาม chapter กันก่อนดีกว่า โอเค ตาม chapter คือเราต้องขึ้นไปตรงนี้ กระโดดขึ้นไป yeah กระโดดขึ้นไปเลย ฮู้นี่น่าจะ chapter สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย เออ chapter ที่เจ็ดเนี่ย ไม่รู้ว่า chapter สุดท้ายหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวอะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน ไอพีน เมื่อกี้ตอนอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทันเหมือนกัน โอเค เอ้ย เก็บอะไรมาได้อ่ะ ไฟเหมือนจะเลิกไหม้แล้วครับ โอเค เราไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เสียง เสียงอะไร เสียงตัวอะไร เราต้องไปช่วยไหม ได้ยินอ่ะ ได้ยินเสียง เพลงอะไรเนี่ย ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ว้าว ลิงเหรอ อ๋ออ๋อแย่แล้ว อะไรอะลิงเหรอเมื่อกี้ ตัวอะไรอะ อ้าว ไม่ก็ไอพวกนี้ก็ยังอยู่อีกหรือวะเนี่ย โอ้ my god เอ้ย อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง มันมาไม่ได้ มาไม่ได้ มันสว่างไง มันสว่าง ว้า แต่ถ้าผมลงน้ำอย่างเงี้ย มันทำผมได้นะครับ มันทำร้ายผมได้ เอออ๋ออย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เราเก่งเว้ย เราเก่ง เราเก่ง เรา อ้าว เย่ผ่านได้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ยาเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคน เหมือนมันจะไม่สามารถขึ้นมาได้ด้วยนะ ฮึบ โอเค ยะอึกจุบโอเค รอดอยู่ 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 ไม่เอาอะไรวะเนี่ย อึ๊บ เพลงทำไมฟังดูเศร้าจัง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไฟไหม้ หลังจากไฟไหม้เพลงก็เศร้า เศร้ามากเลยตอนนี้ เศร้ามากเลย ฮึบโอเคเราต้องขึ้นไปนี่เหรอ โอเคต้องขึ้นมานี่จริงๆด้วย โอเค ฮึบชุบชุบชุบ ชุบปัดชุบอ่าโอเค ยังไง นี่ไงเด็กสองคนนี้มาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ยแล้วไอ้สองคนนี้ยังตามอยู่อีกเหรอ เฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้แสง เดี๋ยวต้องยากมารวมพลังแสงอีก <laughs> ยุ่งยากเราอีก โอเคเฮ้ยมาถึงที่ไหนเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับทุกคนไม่รู้ ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้เรา กำลังจะจบหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอดูก่อน โอเค ไหนล่ะเด็กสองคนนั้นนะ ถึงไหนละ ว่าแล้วต้องกลับมารวมพลังกันอีกรอบหนึ่ง <gasps> Oh no เกลียด เกลียดสุดๆเลย เอออึ๊บ โอเคสีน้ำเงินขึ้นมาได้แล้วนะครับ ยังไงต่อ อ๋อเดี๋ยวอึ๊บอึ๊บอ่าฮะ เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหยียบได้ตรงนี้เหยียบได้ อ่าฮะ ฮึดชึบ ได้แล้ว โอเคสีแดงขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยังไงอะ เดี๋ยวนะผมต้อง เอาต้องปรับกลับโอเค ปุ๊บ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  ไป โอเค ปึ๊บลงไป เฮ้ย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  เวนตกใจหมด อะชึบอะชึบมึบ ปึ๊บถ้าตกลงไปจะเป็นไงวะเนี่ย โอ้ โอ้ โอเคอึ๊บอึ๊บ เหมือนว่าสะสมแสงอย่างนั้นน่ะ เย้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะเหมือนต้องมาใส่ด้วยกันเหรอ ต้องมาใส่ด้วยกันนะครับโอเคโอเค โอเค ว้าว โอเคเลยครับ โอ้ ทำมัน work ให้มันใช้งานได้อย่างนั้นเหรอ โอเค เอา นี่ฉันอุตส่าห์ซ่อมแกนะ ไอพี่เนย เรียบร้อยกลับมาเหมือนเดิมแล้วโอเคนี่เราก็ลงไปกลับลงไปข้างล่าง โอเคเราต้องระวังครับระวังตรงนี้นะ มันจะทับ โอเค ยังไงต่ออันนี้อันนี้ยังไงต่อ เฮ้ย โอเคขึ้นมาได้แล้ว ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนสไลเดอร์ลงไปเลยเมื่อกี้ <laughs> ต้องการอะไรไหมเนี่ยต้องการอ๋อต้องการอันนี้ครับ อ๋อต้องต้องให้มีคนไปเหยียบด้วย โอเคเดี๋ยวน้องเงินไปเหยียบก็ได้อะ เฮ้ย โอเคขึ้นมาแล้ว ชึบ เจออาติด ติดเส้นอะ โอเคเหยียบ เหยียบ เอาชึบ ไอ้ยะอึบอ๋อแย่แย่ เฮ้ยลบเออหือ โอเคหมุนแล้วหมุนแล้ว เฮ้ยขึ้นไป ขึ้นโอเคขึ้นมาแล้ว โอเค ไป แล้วก็สไลเดอร์ลงมาอีกอืม <coughs> โอเค my god puzzle เยอะนะเนี่ยด่านเนี้ย ไม่เห็นชื่ออะไร puzzle เยอะมากเลยด่านเนี้ย โอเคจุ๊บ ไปเดี๋ยวนะอึ๊บ เออ ไปไงต่อเนี่ย จุ๊บอ๋ออ๋อโอเค อ๋อโอเค เรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ลงไปตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ต่อ โอเค สีแดงเล่น ฮึบ อืม ขึ้นมาแล้ว ร้อย มันเป็นเหมือน กังหันน้ำนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นกังหันน้ำนะครับที่หมุนอยู่เนี่ย อันตรายนะเนี่ย ชึบ เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน เฮ้ย ปล่อยเขื่อนเหรอ อ๋อ ปล่อยเขื่อนใส่พวกเวนนี่เหรอ ไม่ก็บางอาจมาตามเด็ก เด็กเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนจับเด็กหรือว่า อะไร หรือเป็นโจรหรืออะไร อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วเราไหลตามน้ำไปแล้วตอนเนี้ย โอ้ my god ไหลตามน้ำไปแล้ว เอ้า ไปกันต่อ ไปกันต่อ เดี๋ยวเข้าลงไปกันต่อแล้ว ปล่อยเขื่อนละ เป็นเหมือนเขื่อนนะครับ เขื่อนในฟาร์มหรือยังไงอย่างนั้นนะ ว้าว อู้ อู้มีพลังอยู่ก็มีพลังอะไรไม่รู้ เฮ้ย โอ้ อยู่ก็มีพลังใหม่ครับ อ้าว โอ้ my god อะไรวะ อยู่ๆก็มีพลังใหม่ คือพลังอะไรวะ เดี๋ยวกด A อ๋อ double jump อ๋อ double jump โอเค double double jump ครับ เฮ้ย double jump เออ โอเค เฮ้ย อย่างงี้ดีหน่อย มี double jump โอเค โอ้โห มี double jump มี double jump แต่ว่าก็ นั่นแหละนะ กระโดดแบบรัวๆสองครั้งอะ อ๋อโอเค ลงน้ำได้ แต่ว่าห้าม ห้ามโดนไอ้ ไอ้เวนเนี่ย เนี่ยไอ้ เฮ้อ โอ้ โห อุ้ย กระโดดสองครั้ง อึ๊บ เหมือนพร้อมไปทำ challenge แล้วอะ ผมต้องไปต่อครับทุกคน เก็บไม่ทัน เฮ้ย รอด รอดมันหรือเปล่า รอดหรือเปล่า You can swing อ๋อ Oh my god อ๋อโอเค โอเคได้แล้ว เฮ้ย นี่ โดดอีก โดดอีก Oh my god เฮ้ยจะโอเคข้ามได้แล้ว ฮึบ โอ้ยยา เอ้ย โอเค รู้สึกว่าจะเป็นแหล่งที่ชาร์จด้วยนะให้ตอนโหนอะ โอเค ฮึบโอ้ โอ้ เฮ้ยอย่า อื้อ เฮ้ยอย่า อ้อ เฮ้ยโหนเหมือนทาซานเลยตอนเนี้ย ฮึบ ฮึบ โอเค อย่าบอกนะจบแล้วเนี่ย จบแล้วแน่ๆเลย เพราะภาคแรกก็รู้สึกว่าจะจบคล้ายๆประมาณนี้แหละ แต่ว่าจบเป็นอีกแบบหนึ่ง เฮ้ย เยี่ยวกระโดดลงน้ำไปแล้ว โอเคยังไงเนี่ยไหลไปตามน้ำต่อ เหมือนต้องไหลไปตามน้ำต่อครับ อุ้ย เอายังเอา เอาถีบลงน้ำเลย <laughs> ถีบลงน้ำเลยครับ โหดจังเด็กน้อย โคตรโหดอะ โอเคเฮ้ย เออ โหนโหน เออจะอ้าไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก โอเค หมายก็ทำไมพวกไอ้พวกที่เป็นไฟมืดๆยังหลงเหลืออยู่อีกอะ ทำไมมันยังหลงเหลืออีกอะไม่เข้าใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไปต่อดีกว่าครับเหมือนมันใกล้จะจบแล้วอะ เหมือนใกล้จะจบแล้วด้วย เฮ้ยเวน ไปโดนเดี๋ยวไปโดน โอเค ถึงไหนละ ไม่รู้นะว่าตอนแรกอะเราจะขี่เรือไปไหน นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเด็กสองคนที่ เหมือนจะ เอาเรือนะครับ อ๋อไม่ใช่เอาเรือดิแกล้งคนนี่หว่า <laughs> แกล้งใหญ่เลยแกล้งคนเลย แกล้งใหญ่เหรอ เย้ ชาร์จพลัง โอเคฮึบ ฮึบ ฮึบชาร์จพลังแล้วก็โหน ว้าว เราต้องโหนขึ้นนี่เหรอ น่าต้องโหนขึ้นนี่แน่เลย ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เอ้ยใช่นี่หว่า โอเคขึ้นมาแล้วสไลด์ โอ้โห ถือว่าดีเลยนะเนี่ย มีแบบนี้เนี่ย กระโดดแบบ โอเค กระโดดแบบ double jump double jump double jump yeah นี่ลุยฝ่าน้ำไปเลยครับ ลุยฝ่าน้ำไปเลยไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว ลุยฝ่าน้ำไปเลยครับ โอเค เอ้ย my god ทำไมพอเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงเกม Seedlings เลยวะ ไอเวนเกม Seedlings อะตะลุยประมาณนี้แหละ <laughs> Oh my god โอ้โอ้โอ้เก็บแสงได้ไหม โอ้ไม่เก็บก็ได้ ฮึบ อะชึบ อะชึบ เอ้ามันเห็นบ้าน มันจะเห็นบ้านใครบางคน อ้าว มีโต๊ะล้มด้วย หรืออะไรล้มอ่ะ เด็กสองคนนี้อีกแล้วเหรอ อ๋อ มันมาแกล้ง ไอ้ไอ้พวกเด็กเวรนี่ว่ะ <laughs> เรียกว่าเด็กเวรแล้วกัน ไอ้เวรคือแบบมาแกล้งคนอื่นอ่ะ เวรหรือว่าจะเป็นเด็กที่แบบชอบไปกลั่นแกล้งคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็สมควรนะ <laughs> เอาจริงๆ อ้าว มัวแต่ไอ้เวรเนี่ยมัวแต่นินนินทาเขาอยู่นั่นแหละ มัวแต่ว่าเด็กน้อยครับ อ่า เดี๋ยวไปไหนต่อ โอเค ออกไปนี่ต่อ เออ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โหน โหน นี่ พุ่งไปจรวดไปเลย อ้าว ไปก็ไม่ดูไฟ ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย อือหือ ฮึบ อะ ฮึบ อื้อหือ สุดยอด เอาไปไม่ได้ เฮ้ยจะอู้ โอเคเหมือนจะได้แล้ว โอเค ฮึบ ไปไหนต่ออ่ะ อย่าบอกว่าไปตรงนี้ต่ออ่ะ เวนกว่าผมจะขึ้นมาได้เนี่ย อ๋อ แย่แล้ว โอเค เออ โอเคครับผ่านมาแล้ว เจอน้ำอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ไม่ก็น้ำเยอะมาก น้ำโคตรเยอะเลย โอเค ชึบ ฮึบ ฮึบ มันจะพาเราไปไหนเนี่ย เฮ้ยชึบเอาขึ้นสะพานโอเค เอาค่ำเฉย ค่ำเฉยครับทุกคน เกี้ยังสว่างอยู่เลยครับรอบนี้ค่ำแล้ว โอเค เด็กสองคนนี้ก็ยังอยู่ปลอดภัยนะครับ ไม่ก็กว่าจะผ่านเมื่อกี้มาได้ โอเค เราต้องออกไปจากมิตินี้แล้วสินะ โอเคไปแล้วไปแล้วครับโอเค comeback อะไรสักอย่างเมื่อกี้นี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อความมืดมิดเหรอ ถูกทำลาย อ๋อ โอเค จากที่หอประภาคาร มืดมิดนะครับกลายเป็นว่าสว่าง สดใสขึ้นมาทันที เอ้าตัวสีม่วงก็มีสีอื่นก็มีอ่า โอ้ เอ้ยมารวมกันครับตอนจบ ตอนจบเหมือนมารวมกันอะ Power Ranger อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยรวมพลัง รวมพลังขบวนการห้าสี บ้าไปแล้วไอเวน โอเคปล่อยแสงลงไปนะครับ โอ้จุดประกายไฟอีกครั้ง กลับมาสว่าง โอเค เหมือนจะกลับมาสว่างแล้วนะครับ อัดจบ โอ้ อ๋อจบเลยครับ โอเค ในตอนท้ายรู้สึกว่าหอประภาคารนะครับ รู้สึกว่าจะกลับมาสว่างเหมือนเดิมแล้ว โอเค เฮ้ย ภาพดูสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับ My God ไหนดูภาพสิ My God โอเค เป็นภาพอีกานะครับ ที่กำลังเฝ้าสอดแนม นกสองตัวอยู่นะครับ อือหือ อันนี้ยังไม่มีภาพ อันนี้มีภาพนะครับ เป็นภาพที่นกทุกตัวนะครับโบยบินไปอย่างมีความสุขประมาณนั้น โอเค ก็จะน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีภาคต่อแล้ว ไม่น่ามีต่อแล้วครับ จบแล้ว โอเค นอกจากว่าเราจะมาเล่น challenge นะครับ นอกจาก นอก นอก ติ นอกจากว่าเราจะมาเล่น challenge นี้นะครับ โอเค ก็จบแล้วอะเนาะ เพราะว่าเราออกมาจากมิติอันนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็น challenge นะครับ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดกี่ห้องไม่รู้นะครับ อ๋อ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มีประมาณสี่ห้องครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ อ่าฮะ เอ้ย ผมเผลอเข้าไปเวนถามว่า challenge เนี่ยผมจะเอามาเล่นตอนไหนดี ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ โอเค รู้สึกว่าจะเป็นแต่ตัว X ตัว X อ๋อ มี มีระดับด้วย ระดับความยากนะครับ อยู่ที่สอง อ่าฮะ อยู่ที่สองเหมือนกันครับ Touch and go touch and go นะครับ โอเค motion แล้วก็ sickness อะไรสักอย่าง โอเค อ๋อ เป็นชื่อ ชื่อตอนนะครับ ชื่อ challenge นะครับ อ๋อฮะ โอเค ก็รู้สึกว่าจะมีสี่ห้องเหมือนกันนะครับ แต่ละห้อง อาจจะมาไลฟ์สดเล่นนะ เดี๋ยวรอดูกันก่อนแล้วกันนะ ผมจะเอาเกมนี้มาไลฟ์สดเล่นหรือเปล่า เออ น่าจะเอามาไลฟ์สดเล่นนะครับ เดี๋ยวรอดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเอามาเล่นไลฟ์สดตอนไหนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มากันได้ไกลมากพอสมควรละ เวนก็ต้องลงนะครับ ใช่ ลงไปชั้นสอง อ๋อ ลงไม่ได้เหรอ อ๋อ ลง ต้องลง ไอเวนนี่ โอเค ชั้นสองก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ชั้นสองก็รู้สึกว่าจะเป็นแค่ chapter ปกตินะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่มี challenge อะไรเข้ามาเพิ่มเติม หน้าต่าง อ๋อ challenge area โอเค คือผมต้องเช็คก่อนไง ว่ามันมีอะไรอีกไหม โอเค ตรงนี้ก็มี challenge นะครับ โอเค เป็น challenge อีกสองห้องตรงนี้นะครับ เป็น challenge โอเค ไม่น่าใช่แค่สองห้อง น่าจะมีอีกเยอะเลยแหละ โอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับเกม Unravel สอง นะผมนะก็เป็นไงกันบ้างนะผมก็มาจบกันอยู่ที่ part ที่เจ็ดนะครับอืมแต่อาจจะมีตัดแยกก็ไม่รู้นะครับหรืออาจจะไม่ได้ตัดแยกนะครับเพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้ตัดแยกก็อาจจะมีแค่ก็จะมีแค่เจ็ด part นะครับถ้าไม่ได้ตัดแยก แต่ถ้าตัดแยกก็อาจจะมีแปด part เก้า part สิบ part ไม่รู้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Unravel สองนะผมที่เหลือก็เป็น challenge ให้เราไปเล่นเป็นด่านๆไปนะครับส่วนเนื้อเรื่องตามเกมนะครับหรือ chapter ตามเกมเนี่ยคือเล่นจบแล้วนะครับเหลือแต่ challenge นะครับ challenge นี่ผมอาจจะเอามาเล่นไลฟ์สดให้ทุกคนดูกันนะครับอืมก็เดี๋ยวค่อยมาตื่นเต้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับกับ challenge นะครับผมในเกม Unravel สองนะครับใช่ก็ส่วนเนื้อเรื่องนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นตอหรืออะไรมันมาจากไหนนะครับก็รู้สึกว่าเอ่อหอประภาคารที่เราอยู่อ่ะมันมืดมิดนะครับที่ผมรู้นะมันมืดมิดนะครับแล้วตอนท้ายเราก็ทำให้มันสว่างกลับมาสว่างเหมือนเดิมก็คือเอาง่ายๆเหมือนถูกความมืดมิดปกคลุมอะอะไรประมาณนั้นไหมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมนะก็เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ